ไต่บันไดเซียนวันนี้ไปเรียนกราฟต่อกับคุณรณกฤต สารินวงศ์เลยนะคะ ช่วงนี้ธนวัฒน์และทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอให้โชคดีกับตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับเรามาพบกันอีกแล้วในช่วงไต่บันไดเซียนนะครับมาในวันนี้นั้นผมยังคงนำการวิเคราะห์ กราฟแท่งเทียนในสัญลักษณ์ที่เรียกว่า Engulfing มาให้นักลงทุนได้รู้จักกันนะครับ ในคราวที่แล้วนั้นได้ให้ดูทิศทางของ Engulfing ว่ามีทางขึ้นและลงเป็นอย่างไรแต่สิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือว่า Engulfing นั้นเป็นแรงซื้อ และแรงขายที่ค่อนข้างรุนแรงและสามารถจะเปลี่ยนทิศของราคาหุ้นไปได้อย่างรวดเร็ว ทั้งระยะสั้นและระยะยาวครับในวันนี้เรามาลงรายละเอียดกันนิดหนึ่งว่า Engulfing นั้นเป็นอย่างไรบ้างซึ่งผมจะมาแนะนำของการเกิด Bullish Engulfing ที่เกิดขึ้นทั้งระยะสั้น และระยะยาวเรามาดูกันนะครับว่า Engulfing นั้นจะเปลี่ยนทิศของราคาหุ้นในลักษณะใดมาดูกันนะครับ Bullish Engulfing อย่างที่เรียนได้ทราบแล้วนะครับว่าเป็นลักษณะของการทำให้หุ้นนั้นขึ้น ในทิศทางที่เรียกได้ว่ารุนแรงนะครับเกิดจากแรงซื้อปริมาณมากจนแรงขายไม่สามารถจะต้านทานได้ทำให้ราคาหุ้นนั้นขึ้นแรงและขึ้นต่อเนื่องได้หลายวัน เรามาดูรูปประกอบกันนะครับ รูปกราฟวันนี้มีความชัดเจนครับในขณะที่หุ้นกำลังลดลง ในเวลาต่อมาเกิดกราฟแท่งเทียนปรับตัวสูงขึ้นเต็มแท่งและกลืนแท่งแดงก่อนหน้านี้ไป แบบนี้เราเรียกว่าการเกิด bullish engulfing เห็นชัดเจนครับว่าหลังจากนั้นราคาหุ้นที่กำลังปรับตัวลดลงเปลี่ยนทิศเป็นขาขึ้นในทันที มารูปต่อไปนะครับจะเห็นว่าในขณะที่หุ้นกำลังปรับฐานหรือปรับตัวลดลง เวลาต่อมาเกิด bullish engulfing ครับแท่งสีเขียวนี้กลืนแท่งแดงไปเลย หลังจากนั้นหุ้นปรับตัวขึ้นค่อนข้างแรงในวันต่อมา มาดูรูปแบบกราฟต่อไปนะครับ รูปแบบกราฟนี้ ก็มีความชัดเจนครับเกิดกับหุ้นราคาเล็กๆนะครับราคาไม่กี่บาทแต่ก็ให้ผลค่อนข้างดีเช่นกัน ในขณะที่ราคาหุ้นนั้นเคลื่อนไหวแคบๆในวันนี้ครับกราฟแท่งเทียนเกิดแท่งสีเขียวค่อนข้าง ยาว เราเรียกอันนี้ว่าเกิด bullish engulfing ครับหลังจากนั้นราคาหุ้นปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง มาดูในวันต่อมานะครับ ในขณะที่ราคาหุ้นกำลังปรับตัวลดลง เกิด bullish engulfing เช่นกัน และหลังจากนั้น ราคาหุ้น ก็ปรับตัวสูงขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ นักลงทุนครับ นี่คือการเกิดเรียกว่า bullish engulfing ที่ทำให้หุ้นนั้นปรับทิศเปลี่ยนทิศเป็นขาขึ้น แค่นั้นยังไม่พอครับ bullish engulfing ไม่เพียงแต่จะบอกระยะสั้นครับ บางที สามารถที่จะบอกเราว่าการลงทุนกับ Bullish Engulfing นั้นสามารถลงทุนระยะยาวหลายเดือนได้ เรามาดูตัวอย่างอันนี้กันนะครับว่าน่าสนใจขนาดไหนครับ รูปนี้คือการเกิด Bullish Engulfing กับหุ้นพลังงาน ซึ่งจะเห็นว่าการเคลื่อนไหวของราคานั้นเป็นระยะยาว รูปนี้เป็นหุ้นค้าปลีกนะครับ หรือเราเรียกว่าบริษัท ซี พี โอ นั่นเอง มีการเกิด Bullish Engulfing เมื่อตอนต้นปี สองพันสิบเอ็ด แทบไม่น่าเชื่อครับว่าหลังจากนั้นราคาหุ้นเปลี่ยนทิศปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และขึ้นต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลา แปด เดือนเต็ม มาดูต่อมานะครับ หุ้น ซี พี โอ มีการปรับตัวลดลงในช่วงไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันสิบเอ็ด และมาวันหนึ่งครับ เกิด Bullish Engulfing อย่างชัดเจน หลังจากนั้นราคาหุ้นปรับตัวพุ่งขึ้น เป็นระยะเวลาต่อเนื่องถึง แปด เดือน จนกระทั่งปัจจุบันนี้ นักลงทุนครับเห็นไหมครับว่า Bullish Engulfing นั้นสามารถจะนำมาใช้ในการลงทุนระยะยาวได้ และมีความแม่นยำค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นเราถือว่าการเกิด Engulfing นั้นมีความชัดเจนมาก ในคราวหน้าครับ เรามาดูรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งของ Engulfing ครับว่าใช้ประโยชน์อย่างไรครับ